สวัสดีค่ะคริสตจักรแสงสว่างแห่งความจริงนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ หลายคนรู้จักพระวิญญาณและมีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วใช่ไหมคะ บางคนยังไม่รู้จักพระวิญญาณเลยว่าพระวิญญาณคือใคร มีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้น่าเสียดายมากๆนะคะพระเจ้าจะมีสามพระภาคอย่างที่ทุกคนทราบ ก็คือมีพระเจ้าพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้งสามพระองค์นี้ก็จะเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน แต่มีหน้าที่แตกต่างกันนะคะ หลายคนถามว่าแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์มีหน้าที่อะไร และทำไมเราต้องเรียนรู้จักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรียนรู้จักแค่พระเยซูคริสต์นามเดียวไม่ได้หรอ ทำไมเราจะต้องรู้จักนามอื่นด้วยนะคะ บอกเลยว่าอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ที่ได้มีประสบการณ์ในการเรียนรู้จักพระวิญญาณนะคะ ก่อนหน้านี้ แทบไม่รู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์เลย รู้แค่ว่าเป็นพระเจ้า แต่เราไม่เคยใกล้ชิดหรือติดสนิทกับพระองค์ เหมือนกับว่า พระองค์เนี่ย จะเป็นพระผู้ช่วยที่อยู่ในชีวิตของเรา หลายๆ ครั้งเรามีปัญหาหรือหลายๆ ครั้งเราท้อแท้ หรืออาจจะมีคำปลอบโยนคำปลอบใจต่างๆเนี่ย อันนี้แหละค่ะคือมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเรา แต่พระเยซูเนี่ย เรา จะ เข้าหาพระองค์ตอนไหนคะ ตอนที่เราอธิษฐานในนามพระเยซูใช่ไหมคะ แต่มีมากกว่านั้นก็คือตอนที่เราได้ทำพันธกิจในเรื่องของการปลดปล่อยเยียวยารักษาโรคนะคะ เราก็จะใช้พระนามพระเยซูในการที่จะช่วยเหลือผู้คนนะคะ แต่ทุกพระองค์เนี่ยทำงานร่วมกันหมดเลย ถ้าเราเนี่ย ยังไม่เข้าใจเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกันว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์คือใครนะคะ เป็นคำถามที่ ผู้เชื่อหลายๆคนถาม ผู้เชื่อใหม่ถาม ผู้เชื่อเก่าก็มีถามเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่เคยได้รู้จักกับพระองค์นะคะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือใครนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหนึ่งในพระเจ้าตะกี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่า ก็คือตรีเอกานุภาพที่ประกอบไปด้วยใครคะ พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบุตร แล้วก็พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งทั้งสามพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะขาดนามใดเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่า เป็นตรีเอกานุภาพก็คือมีสามพระภาคนะคะ อยู่ใน อันเดียวกัน อยู่ในองค์เดียวกันนะคะ คำถามคือคำว่าวิญญาณหลายคนนึกถึงอะไรคะ วิญญาณบางคนนึกถึงผี ใช่ไหมผีที่เราดูหนังต่างๆ เรื่องวิญญาณเราจะรู้สึกหลอนๆนะคะ วิญญาณก็คือสสารหรือพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถจับต้องได้ คือแต่เราสัมผัสได้ หลายคนบอกว่า เอ๊ะแล้วมันจะสัมผัสยังไงลองนึกถึงว่า สมมุติเราอยู่ในห้องห้องหนึ่ง เราห้องห้องนั้นเนี่ยถ้าเราขาดอากาศเป็นไงคะเราหายใจไม่ออกเราอาจจะเสียชีวิตได้ แต่เรารู้ว่ามันมีอากาศ ใช่ไหมคะเราสัมผัสถึงอากาศบางทีสัมผัสเป็นแอร์ก็ได้ก็คือมีความเย็นเกิดขึ้นแต่เราเห็น อากาศ เราเห็นความเย็นจากแอร์ไหมคะเราไม่เห็น ก็คือ เป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน ใช่ไหมคะ อันนี้กำลังให้เห็นภาพว่าพระเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันก็คือว่า พระองค์เนี่ยเราจะไม่เห็นด้วยตาเปล่าเพราะพระองค์บริสุทธิ์มากๆแต่เราจะสัมผัสได้ว่าพระองค์มีอยู่จริงสัมผัสผ่านทางอะไรคะผ่านจากภายในของเราในชีวิตในจิตวิญญาณของเรานี่แหละว่าอ๋อพระองค์เนี่ย ได้โอบกอดเราเวลาเราอธิษฐานนมัสการพระเจ้ารู้สึกว่า มันอบอุ่นมันมีความสุขนี่แหละค่ะคือการสัมผัสของพระวิญญาณที่อยู่ในชีวิตของเรา หรือบางคนอธิษฐานอยู่ร้องไห้ออกมาเป็นการซาบซึ้งเป็นการสัมผัสจากพระวิญญาณหรือบางคนจะรู้สึกว่ามีขนลุก ทั้งที่ ในห้องนั้นดูแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นหรือมันไม่มีความหนาวเลยแต่เรารู้สึกขนลุกหรือมีอะไรเหมือนไฟฟ้าช็อตในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือการสัมผัสของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นพลังงานหรือสสารนะคะพระองค์ทรงเป็นบุคคลที่เราสามารถมีความสัมพันธ์กับพระองค์ได้ก็คือพูดคุยได้ นะคะพูดคุยกับพระองค์ได้อธิษฐานกับพระองค์นะคะพระเยซูบอกว่า หลังจากที่พระองค์เนี่ยเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วพระองค์จะใช้องค์พระผู้ช่วยหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์มาหาพวกเราก็คือมาอยู่ในชีวิตของพวกเรานะคะก็คือมาตรีตาจองหรือมาประทับอยู่กับเรานะคะเพื่อที่จะคอยเป็นพระผู้ช่วยในการอธิษฐานนะคะในการทำหมายสำคัญการอัศจรรย์ต่างๆนะคะ หน้าที่ของพระวิญญาณมีอะไรบ้างในยอห์นบทที่16ข้อ14นะคะได้กล่าวไว้ว่าพระองค์จะทรงให้เราได้รับเกียรติ เพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรามาสำแดงแก่ท่านทั้งหลาย พระองค์คือใครคะผู้ที่พูดถึงเนี่ย คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราในที่นี้คือพระเยซู ใช่ไหมคะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิดเผยพระลักษณะของพระเยซูให้กับผู้เชื่อทุกคนในการประกาศข่าวประเสริฐพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้นำ ในการพูดนะคะในการเพียงแค่เราเปิดปากนะคะแล้วเราก็เป็นพยานนะคะเราก็บอกเรื่องราวของพระเยซูนั่นแหละค่ะทุกถ้อยคำนั่นแหละคือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้นำให้เราพูดว่าพระเยซูเป็นยังไงมาทำอะไรแล้วพระองค์จะ มาวันสุดท้ายเนี่ยพระองค์จะมาทำอะไรนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเป็นคนเปิดเผยแล้วเราจะเป็นอุปกรณ์นะคะที่จะเปล่งเสียงออกมาในการพูดออกมาเพื่อที่จะสื่อสารกับคนที่เรากำลังประกาศอยู่นะคะเพราะพระวิญญาณเนี่ยไม่สามารถจะพูดกับบุคคลนั้นได้โดยตรงเพราะพระองค์ไม่ได้มีรูปร่างใช่ไหมคะพระองค์เป็นวิญญาณแต่พระองค์จะใช้เราแล้วพระองค์ก็อยู่ในชีวิตของเราแล้วก็นำเราในการพูดนะคะ ในปฐมกาลบทที่1ข้อ1ถึงข้อ2นะคะได้บอกว่าในเริ่มแรกนั้นพระเจ้า ทรง เนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินโลกแผ่นดินโลกนั้นก็ปราศจากรูปร่างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือผิวน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่ผิวน้ำนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่กับเราตั้งแต่วันที่พระเจ้าสร้างโลกแล้วนะคะ พระองค์ไม่ได้ไปไหนเลยพระองค์อยู่กับเราตลอดเวลานะคะและพระองค์อยู่ก่อนที่จะมีโลกใบนี้เกิดขึ้นนะคะ ในวิวรณ์บทที่22ข้อ17บอกว่าพระวิญญาณ และเจ้าสาวตรัสว่าเชิญมาเถิดให้ผู้ที่ได้ยินกล่าวว่าเชิญมาเถิดให้ผู้ที่กระหายเข้ามาผู้ใดมีใจปรารถนาก็ให้ผู้นั้นมารับน้ำแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ตั้งแต่ตอนสร้างโลกในปฐมกาลเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะและพระองค์ก็อยู่จนถึงวันสิ้นโลกก็คือในวิวรณ์สุดท้ายเลยพระองค์อยู่ด้วยตลอด นะคะและพระองค์เนี่ยไม่เคยที่จะ ทอดทิ้งในชีวิตไม่เคยทอดทิ้งเราเลยไม่เคยปล่อยเราเลยพระองค์ สถิตอยู่กับเราอยู่เสมอในทุกๆเหตุการณ์หลายๆครั้งเนี่ย เราไม่น่ารักกับพระองค์ หลายๆครั้งเราทำให้พระองค์เสียพระทัย แต่พระองค์ก็ยังรักเราอยู่เสมอพระองค์ไม่เคยปล่อยมือเรา แต่เรานั่นแหละทำร้ายพระองค์แล้วก็ปล่อยมือพระองค์ไปหลายๆครั้งใช่ไหมคะแต่พระองค์ก็ให้อภัยเราอยู่เสมอ มาดูพระลักษณะของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกันค่ะว่าพระองค์เป็นยังไง ลักษณะแรกนะคะก็คือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาลบทที่1ข้อ1ถึงข้อ2เมื่อสักครู่นี้ได้อ่านไปแล้วเนาะในเริ่มแรกนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกแผ่นดินโลกนั้นก็ปราศจากรูปร่างและว่างเปล่าอยู่ความมืดอยู่เหนือผิวน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่ผิวน้ำนั้น ผมบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้านะคะในอยู่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นอยู่ในตรีเอกานุภาพนะคะ อิสยาห์บทที่61ข้อ1พระวิญญาณแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าสถิตอยู่บนข้าพเจ้า เพราะว่าพระเยโฮวาได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ให้ประกาศข่าวประเสริฐมายังผู้ที่ถ่อมใจพระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้าให้รักษาคนที่ชอกช้ำระกำใจ ได้ให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยและบอก การเปิดเรือนจำออกให้แก่ผู้ที่ถูกจองจำยังไงคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้สถิตอยู่กับอิสยาห์ วันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สถิตอยู่กับเรา ใช่ไหมคะ แล้วพระองค์เนี่ยก็ได้มีเจิมตั้งผู้เชื่อทุกคนให้ไปประกาศข่าวประเสริฐนะคะแล้วก็ให้รักษาคนที่มีความเจ็บปวดชอกช้ำระกำใจ แล้วก็ให้เป็นไงคะประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยและบอกเปิดเรือนจำออกให้กับผู้ที่ถูกจองจำเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการให้เราที่จะรับใช้ในการทำกิจการงานและพระองค์จะเป็นผู้ทำการในชีวิตของเรานะคะ ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนะคะส่วนใหญ่จะใช้คำว่าพระวิญญาณของพระเจ้าเพื่อกล่าวถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์พระคัมภีร์ได้บอกเราว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้า พระบิดาและพระเจ้าพระบุตรพระเยซูตั้งแต่ก่อนที่จะมีกาลเวลาและทำภารกิจร่วมกับพระเจ้าพระบิดา มาตลอด พระองค์ไม่ได้ทำเพียงผู้เดียวแต่พระองค์จะทำงานร่วมกันนะคะทั้ง3พระองค์เลย ใน1โครินธ์บทที่2ข้อ10ถึงข้อ12พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านั้นแก่เราทางพระวิญญาณของพระองค์เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งแม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้าอันความคิดของมนุษย์นั้นไม่มีผู้ใดหยั่งรู้ได้ เว้นแต่จิตวิญญาณของมนุษย์ผู้นั้นเองฉันใดพระดำริของพระเจ้าก็ไม่มีใครหยั่งรู้ได้ เว้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้าฉันนั้นเราทั้งหลายจึงไม่ได้รับวิญญาณของโลก แต่ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าจะได้ทรงโปรดประทานแก่เรา ไงคะ เนี่ยพระเจ้าได้สำแดงผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดอยู่ในชีวิตของเราสถิตกับเราแต่องค์พระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ไม้กางเขนและฟื้นขึ้นมาจากความตายพระองค์ก็แบกรับโทษทัณฑ์เราในนรกใช่ไหมคะแล้วพระองค์ก็ขึ้นมาแล้วพระองค์ก็ไปอยู่กับพระเจ้าที่บนฟ้าสวรรค์แล้วไปจัดเตรียมที่ให้กับผู้เชื่อในการที่จะไปอยู่กับพระเจ้าในวันสุดท้ายใช่ไหมคะ นั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้ละจากเราไปนะคะแต่พระวิญญาณเนี่ย ก็จะอยู่ในชีวิตของเราอยู่เสมอ นะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงหยั่งรู้ความล้ำลึกของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านอกจากนี้ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงพระเจ้าตรีเอกานุภาพอยู่บ่อยๆ ซึ่งแสดงถึงความเป็นพระเจ้าทั้งสามพระองค์พระเยซูกำลังเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ได้มอบพระมหาบัญชาแก่สาวกของพระองค์ ในมัทธิวบทที่28ข้อ19เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ที่ให้บัพติศมาพวกเขาในนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งในการแสดงถึงความเป็นพระเจ้าของแต่ละพระองค์นั่นเอง นี่คือสิ่งที่พระเยซูได้มอบให้กับ ผู้เชื่อทุกคน นะคะ ในการที่เราเนี่ยจะต้องมีการบัพติศมานะคะในนามของพระบิดาพระบุตรนะคะแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะซึ่งเป็นการแสดงถึงความเป็นพระเจ้าของแต่ละพระองค์ก็คือว่าวันนี้ชีวิตของเราเนี่ยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราได้มีการบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ ชีวิตของเราก็จะติดสนิทและใกล้ชิดพระองค์เราก็จะเรียนรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นนะคะ ในข้อที่2พระองค์ทรงเป็นบุคคลแม้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะไม่มีร่างกายเหมือนมนุษย์ แต่พระองค์ก็ทรงมีพระลักษณะที่เป็นบุคคลด้วยพระคัมภีร์ได้บอกกับเราไว้ว่าไงคะ ในกิจการบทที่13ข้อที่2ขณะที่คนเหล่านี้กำลังนมัสการพระผู้เป็นเจ้าและอดอาหารอยู่ พระวิญญาณบริสุทธิ์กล่าวว่า จงแต่งตั้งบารนาบัสและซาโลเพื่อปฏิบัติงานที่เราได้เรียกตัวไว้ใช้ พระองค์เป็นบุคคล พระองค์พูดได้ พระองค์บอกกับเราได้พระองค์คุยกับเราได้ ก็คือผ่านอะไรคะ ผ่านถ้อยคำก็คือที่ออกมาจากหัวใจของเราออกมาจากจิตใจของเราอาจจะเป็นเสียงแผ่วเบาที่พระองค์จะตรัสกับเราบอกถึงพระประสงค์ของพระองค์ แล้วพระองค์ทรงสอนเราได้ด้วยในยอห์นที่14ข้อ26นะคะ แต่องค์ผู้ช่วยผู้นั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระบิดาจะส่งมาในนามของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนทุกสิ่งแก่เจ้า และจะช่วยให้พวกเจ้าระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้กับเจ้าแล้วนะคะ พระองค์เนี่ย ทรงสอนเราให้เรารู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นให้เราเข้าใจในน้ำพระทัยของพระบิดามากยิ่งขึ้นว่าพระองค์มีพระประสงค์อย่างไรนะคะพระองค์ก็จะให้เราเกิดความเข้าใจให้สติปัญญากับเราในการเรียนรู้จักกับพระองค์และพระองค์ทรงนำในกิจการบทที่8ข้อ29พระวิญญาณกล่าวกับฟิลิปว่าจงไปอยู่ใกล้ๆรถม้านั้นนำในการไปประกาศ นำในการไปรับใช้พระเจ้านี่คือการทรงนำของพระเจ้านำเราในการทำการงานบางอย่างนี่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้นำเรา แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพระองค์ทรงเดินเคียงข้างเรา อยู่เสมอเลยนะคะต้องใช้ว่าอยู่เสมอด้วยกาลาเทียบทที่5ข้อ16บอกว่าข้าพเจ้าขอบอกว่าจงให้พระวิญญาณนำทางชีวิตของท่านแล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของฝ่ายเนื้อหนัง ถ้าวันนี้เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ตามผลพระวิญญาณ ชีวิตของเราก็จะจำเริญขึ้น ใช่ไหมคะและปลอดภัยใช่ไหมคะแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในฝ่ายเนื้อหนัง เป็นไงคะชีวิตของเราก็จะเผชิญกับความทุกข์ยากความลำบากต่างๆนะคะที่โลกใบนี้ ได้มีอยู่นะคะวันนี้ก็หนุนใจเนาะว่า ให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าก็คือ ดำเนินชีวิตตามผลพระวิญญาณที่พระเจ้าได้บอกในกาลาเทียบทที่5ไว้นะคะ แล้วพระองค์เนี่ยทรงเสียพระทัยได้ด้วยนะในเอเฟซัสบทที่4ข้อ30อย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเศร้าใจท่านได้รับตาประทับแล้วโดยพระวิญญาณเพื่อวันแห่งการไถ่หลายครั้ง เราทำให้พระองค์เสียพระทัยเราทำบาป เราพูดไม่ดีพูดโกหก หรือใช้ร่างกายของเราในการทำบาป อันนี้ต้องระวังนะคะพระองค์เสียพระทัยการที่พระองค์ทรงมีพระลักษณะต่างๆแบบนี้จึงเป็นการยืนยันความเป็นบุคคลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งผู้เชื่อทุกคนสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับพระองค์ได้ ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย ส่วนตัวเนี่ย จะมีการพูดคุยกับพระวิญญาณก่อนทักทายพระวิญญาณ วันนี้พระองค์อยู่กับลูกนะ พระองค์นำลูกวันนี้นะ พระองค์ประสงค์อย่างไรพระองค์ทรงสอนลูกพระองค์ นำลูกในการทำทุกสิ่งเลยลูกขอการทรงนำลูกขอเชื่อฟังพระองค์นะคะ จะเป็นชีวิตของเราอะในการที่เราจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย ก็คืออยู่ในชีวิตของเราจะไม่ไกลห่างจะไม่ รู้สึกว่าเราเดินอยู่ลำพัง พระลักษณะที่3ก็คืองานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะมีอะไรบ้างพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสด็จมาหลังจากที่พระเยซูคริสต์เนี่ยเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วพระองค์คือผู้ช่วยเราให้รู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นซึ่งงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มีหลากหลายมากเรามาดูด้วยกันว่ามีอะไรบ้าง ประการที่1ทรงทำให้เรารู้จักความบาปความชอบธรรมและการพิพากษาที่จะมาถึง ยอห์นบทที่16ข้อ8บอกว่าเมื่อพระองค์มาพระองค์ก็จะพิสูจน์ให้โลกเห็นในเรื่องบาปเรื่องความชอบธรรมและการพิพากษาโลก พระองค์ทรงทำให้เรารู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้จากสภาพแวดล้อมและสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเช่นผ่านทางคำสอนของพ่อแม่ผ่านทางความผิดหวังที่เข้ามาในชีวิตผ่านสถานการณ์ต่างๆผ่านคำเทศนาของนักเทศน์เป็นต้น คือสิ่งหนึ่งเลยเมื่อเราทำผิด สังเกตได้เลยค่ะว่าจะมีเสียงเบาๆบอกอย่าทำ อย่าทำบาปอย่าโกหกนะอย่าทำสิ่งนี้เลยมันมีทางเลือกอื่นอีกลองดูให้เชื่อฟังนี่แหละคือฟ้องผิดในใจของเรา หรือว่าครั้งเราทำบาปไปโดยที่เราไม่ตั้งใจอะอย่างเช่นโมโหโกรธหรือโต้ตอบกับ คนที่ทำให้เราโมโหเนี่ย ก็จะมีเสียงในใจบอกว่า ให้อภัยเขาอย่าโกรธเขา นี่แหละคือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยกำลังบอกกับเรา ใช่ไหมคะเราก็ควรที่จะตอบสนองโดยการที่เชื่อฟัง เพื่อที่เราจะได้หลุด จากความโกรธความโมโหและความบาปเหล่านั้นไปนะคะเราก็กลับใจใหม่มาให้พระองค์ครอบครองและครอบครองในชีวิตของเรานะคะเราเป็นเจ้าในชีวิตของเรานะคะเราก็จะเดินอยู่ในโลกใบนี้ด้วยความปลอดภัยนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ จะฟ้องเราเมื่อเราทำผิดบาปไปเมื่อกี้ก็บอกแล้วเนาะทั้งนี้เพื่อที่เราจะได้สารภาพบาปของเราต่อพระเจ้า ขอพระองค์ทรงชำระเราให้บริสุทธิ์ถ้าไม่มีการทำงานของพระวิญญาณเป็นไงคะก็ไม่มีการสารภาพบาปเกิดขึ้นเราก็จะทำบาปไปเรื่อยอยู่ในโลกความบาปไปเรื่อยจะไม่มีการยกโทษบาปและไม่มีการเข้าแผ่นดินสวรรค์ด้วยเช่นเดียวกันก็คืออะไรคะตกในบึงไฟนรก วันนี้เราขอบคุณพระเจ้า ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดอยู่ในชีวิตของเรา ในเมื่อพระองค์อยู่กับเรา เราก็ควรที่จะมีการปฏิสัมพันธ์หรือมีการพูดคุยกับพระองค์อยู่เสมอนะคะ ข้อที่2ทรงประทานชีวิตใหม่ให้กับเราในยอห์นบทที่3ข้อ3บอกว่าพระเยซูตอบว่าเราขอบอกความจริงกับท่านว่าไม่มีผู้ใดที่จะสามารถเห็นอาณาจักรของพระเจ้าได้ นอกเสียจากว่าผู้นั้นจะเกิดใหม่ เกิดใหม่นี่คือต้องเข้าไปอยู่ในท้องของแม่เราไหมคะ การเกิดใหม่คือการบังเกิดใหม่ใช่ไหมคะเกิดใหม่จำเพาะพระพักตร์พระเจ้าเราเป็นเหมือนคนที่ตายแล้วเพราะเราไม่ได้ทำบาปในเอเฟซัสบทที่2ข้อ1แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงประทานชีวิตใหม่ให้กับเรากับคนที่เชื่อก็คือบัพติศมา ในน้ำ ของยอห์นใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตใหม่ก็คือตายต่อตนเองตายต่อเนื้อหนังไปแล้วเราจึงบังเกิดใหม่นะคะ คือละทิ้งสิ่งเก่าๆไปแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ พระเยซูบอกว่าเราต้องบังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณถึงแม้ว่าเราถึงจะเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้ เราจำเป็นต้องบังเกิดใหม่อีกครั้งนะคะวันนี้ เราต้องต้อนรับพระเยซูมาก่อนนะคะแล้วก็ให้พระองค์ครอบครองในชีวิตของเราแล้วเราก็จะเชิญบัพติศมาโดยการให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเรานะคะ เราเป็นคนชอบธรรมได้ด้วยพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่เพราะการกระทำของเรา ในทิตบทที่3ข้อ5ซึ่งสิ่งนี้เป็นเหมือนของขวัญที่พระเจ้ามอบให้กับเรา วันนี้เรารอดด้วยพระคุณ ไม่ได้รอดด้วยการกระทำ เราต้องทำดีแค่ไหนเราถึงจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ ซึ่งเป็นไปได้ยากมาก ถึงแม้ว่า บางความเชื่ออาจจะต้องรักษาศีลใช่ไหมคะ แต่รักษาศีลมันยากมากบอกเลยนะคะว่า บางครั้งเนี่ยจุดอ่อนแอของเราอาจจะเป็นคนที่โมโหร้าย นิดๆหน่อยๆเราก็โกรธแล้ว ก็ถือว่าเป็นความบาป เราก็เข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้แล้ว แต่ในพระเยซูเนี่ยเมื่อเราเชื่อวางใจในพระองค์ เราให้พระองค์เข้ามาครอบครอง วันนี้เราได้รับความรอดแล้วเป็นพระคุณที่พระองค์ให้กับเราให้เราได้ไปอยู่กับพระเจ้าในวันสุดท้ายก็คือที่บนสวรรค์ใช่ไหมคะเราก็ไม่ตกในบึงไฟนรกนะคะก็คือมีความแตกต่างกัน และพระองค์เนี่ย ทรงสถิตในผู้เชื่อทุกคนพระองค์ไม่ได้เลือกนะคะ เมื่อผู้ใดเชื่อพระองค์เนี่ย พระองค์ก็อยู่กับเราแล้วนะคะอยู่กับเราเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราในยอห์นบทที่14ข้อ17พระองค์เป็นพระวิญญาณแห่งความจริงที่โลกนี้ไม่สามารถรับได้ เพราะพวกเขามองไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์แต่พวกเจ้ารู้จักพระองค์เพราะพระองค์ดำรงอยู่กับเจ้าและจะอยู่ในตัวเจ้าด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในผู้เชื่อทุกคนดังนั้นร่างกายของเราจึงเป็นพระวิหารของพระเจ้าใน1โครินธ์ที่3ข้อ16พระเจ้าทรงรักร่างกายของเรา พระเจ้า ก็คือให้พระวิญญาณมาอยู่ในชีวิตของเรา ครอบครองในหัวใจในชีวิตทั้งหมดในร่างกายของเราหมดแต่โลกใบนี้ไม่รู้จักพระองค์ เพราะอะไรคะเพราะเขาไม่ได้เปิดใจที่จะเรียนรู้ ในทางของพระเจ้า เขาเหมือนคนที่ถูกปิดตา นะคะทำให้เขาไม่เห็นปิดหูให้เขาไม่ได้ยินปิดใจให้ใจบอด ที่เขาจะไม่สามารถสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าได้วันนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เปิด ปากเปิดใจเปิดชีวิตของเราให้พระเยซูเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรานะคะแล้วก็ มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระผู้ช่วยรอดในชีวิตของเรา และพระองค์ยังทรงประทานฤทธิ์อำนาจให้กับเราในการรับใช้พระเจ้าด้วย ในกิจการบทที่1ข้อ18บอกว่าแต่เจ้าจะได้รับฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเจ้าและเจ้าจะเป็นบรรดาพยานของเราในเมืองเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นซามาเรียและสุดขอบโลก ไงคะ วันนี้พระองค์เนี่ยให้อำนาจให้ฤทธิ์อำนาจในการออกไปการทำงานของพระเจ้าในการรับใช้ของพระเจ้า การที่ เราเนี่ยจะรับใช้พระเจ้านะคะ พระเจ้าเนี่ย ก็สั่งให้เราแหละสั่งให้สาวกทุกคนเนี่ยออกไปทำการงานของพระเจ้า ไม่ใช่ว่า เราไม่มีของประทาน เราไม่ทำ พระเจ้าบอกว่า ให้สาวกทุกคนน่ะคือผู้เชื่อทุกคนเนี่ยออกไปทำการงานของพระองค์ไปขยายแผ่นดินของพระองค์ ไปประกาศเล่าเรื่องราวของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าให้กับคนที่เขายังไม่เชื่อในโลกใบนี้ นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าให้กับเราทำแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้นำในการที่จะให้เราออกไปประกาศออกไปรับใช้พระองค์นะคะตามการทรงนำของพระองค์ บางคนประกาศข่าวประเสริฐเนี่ย อาจจะมีหมายสำคัญการอัศจรรย์ก็คือวางมือรักษาโรคใช่ไหมคะปลดปล่อยวิญญาณชั่วก็ทำให้คนมาเชื่อพระเจ้าบางคนมีถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ต่างๆไปประกาศใช้ถ้อยคำประกาศคนก็กลับใจรับเชื่อก็มี นี่คือการที่เราเข้ามาพึ่งพา นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่ให้พระองค์ทรงนำเรานะคะ ให้เราไปบอกเล่าข่าวประเสริฐพระเจ้าเพราะเราทุกคนเป็นคนบาปพระเจ้าจึงส่งพระเยซูมาในโลกนี้เพื่อไถ่บาป เราโดยการตายบนไม้กางเขนและในวันที่3พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตายและตอนนี้พระองค์ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์แล้วเพื่อเตรียมที่ไว้สำหรับผู้เชื่อในพระองค์พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งเพื่อรับผู้เชื่อทุกคนไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์นี่คือสิ่งดีข่าวดีที่เราจะไปบอกกับคนอื่นๆที่เขายังไม่รู้จักกับพระองค์ก็คือว่าเป็นหน้าที่นั่นแหละที่พระเจ้า บอกกับเราจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ในมัทธิวใช่ไหมคะจงนี่คือเป็นคำสั่ง ทุกคน ก็คือผู้เชื่อเป็นสาวก วันนี้เราก็อย่า ละอาใจหรืออย่ากลัวในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะทำ แต่วันนี้เรา ลองดูว่า ถ้าเราไม่ได้บอกเขาอะ เขาต้องตกในบึงไฟนรกอะ มันก็ไม่คุ้มกันกับการที่เราอาย วันนี้พระเจ้าก็ ประทานถ้อยคำให้กับเราได้พระเจ้าก็เจิมเราได้เราขอพระเจ้าให้เรามีใจที่กล้าในการประกาศข่าวประเสริฐมีถ้อยคำในการประกาศข่าวประเสริฐ สิ่งหนึ่งหนุนใจนะคะก็คือว่าให้ใช้ชีวิตของเรานั่นแหละ เป็นพยาน ในสิ่งที่พระเจ้าอวยพรในสิ่งที่พระเจ้าทำการ เราสามารถใช้สิ่งเหล่านี้ประกาศได้เลยค่ะ หรือพระเจ้าอาจจะให้เราเนี่ยอธิษฐานวางมือรักษาโรคเผื่อบางคนที่เขามีการเจ็บป่วยแล้วเขาหาย นี่ก็คือสิ่งที่เราได้ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้กับคนเหล่านั้นฟัง นะคะ วันนี้ถ้าเราลงมือทำเชื่อว่าพระเจ้าก็จะมีทางในการที่จะ อวยพรเราหรือนำเราในการที่ออกไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทานฤทธานุภาพให้เราเพื่อให้เราสามารถบอกข่าวประเสริฐไปยังทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้เริ่มต้นจากคนที่ใกล้ตัวเราก่อน คนในครอบครัวเพื่อนสนิทคนรู้จักและคนอื่นๆที่เราพบเจอ บางคนไม่กล้าพูดกับคนแปลกหน้าก็พูดกับเพื่อน ลองเล่าให้เพื่อนฟัง เล่าให้คนในครอบครัวฟังบางคนในครอบครัวไม่กล้าพูดกลัวโดนโจมตีโดนต่อต้าน ก็พูดกับคนอื่นได้คนที่เราพบเจอบนแท็กซี่สวนสาธารณะ เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประกาศได้หมดหรือจะบางคนก็ประกาศผ่านโซเชียลก็ทำได้ใน Facebook ใน YouTube ใน IG ต่างๆเพื่อพระเยซูเนี่ย เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งคนเหล่านั้นจะต้องไม่พินาศ เป็นไงคะเขาก็จะไปอยู่ในบนสวรรค์กับพระเจ้า นี่แหละคือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงนำเรา ถ้าเราไม่รู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์ เชื่อว่าเมื่อฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยจะทำให้พี่น้องหลายๆคนเนี่ยได้รู้จักกับพระองค์มากขึ้น อยากให้ทุกคนลองอธิษฐาน นะคะแล้วพูดคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูว่าวันนี้พระองค์จะนำลูกยังไงพระองค์จะสอนอะไรลูกนะคะ เป็นการที่เรามีสัมพันธ์ กับพระองค์นะคะเป็นการที่เราได้กลับมาอยู่ในความรักของพระองค์และพระองค์จะโอบกอดเราและพระองค์จะแตะต้องเรานะคะก็อยากหนุนใจหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ ยังไม่รู้จักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือรู้จักแต่ยังไม่มีประสบการณ์ลองอธิษฐานนะคะขอให้พระองค์เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราและขอให้พระองค์นำหน้านำทางในชีวิตของเราทุกวันแล้วจะเห็นว่า มันมีความแตกต่างมากๆชีวิตของเราจะมีอะไรที่พระองค์จะเปิดเผยสำแดงให้กับเราอีกมากมาย ก็ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนให้ทุกคนมีประสบการณ์กับ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนน่ะได้ออกไปรับใช้ไปประกาศไปขยายแผ่นดินของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้ามากขึ้นนะคะก็วันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ